โอเคครับผมวันนี้นะครับต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่ผมช่อง Home Six อีกเช่นเคยครับแล้ววันนี้นะครับนะผมก็จะมาทำการสอนดาวน์โหลดและการติดตั้งเกม Alpha Ace กันนะครับผมนะ ซึ่งผมได้ทำการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนะผมนะก็คือตรงนี้นะครับผมนะนี่นะรายละเอียดคลิปนะครับนะ นี่นะผมนะก็จะเจอ ลิงก์เกมนะผมนะลิงก์นี้ครับนะ ซึ่งเจ้าของลิงก์นี้นะครับนะก็คือช่อง Jameindy นะผมนะผมไปเอาลิงก์ของเขามานะครับนะแล้วผมก็ แปะเครดิตไว้ให้ด้วยครับผมนะขออนุญาตเจ้าของเว็บไซต์นะครับ Credit Jameindy นะผมนะผมก็ให้เครดิตพี่เขาด้วยนะครับนะก็จะเป็น ลิงก์นี้นะผมนะแล้วก็เข้ามาเลยครับผมนะลิงก์นี้นะปึ๊บ เข้ามาครับนะนี่นะครับนะก็จะเป็น เว็บไซต์ของ ทางช่อง Jameindy นะผมนะนี่นะครับผมนี่นะก็จะมีรายละเอียดเกมนะผมนะGarena Alpha Ace เกมมือถือ FPS ภาพสวยมาใหม่ได้แรงบันดาลใจมาจาก เกม CSGO มีโหมดการเล่นทีม 5v5 Bomb Match 8v8 End Game Mode Bomb Battle โหมดสะสมคะแนนระบบปืน และอุปกรณ์ skin อาวุธและตัวละครเป็นต้นนอกจากนี้ยังมีระบบสร้างห้องเล่นกับเพื่อนนะ ประมาณนี้นะประมาณนี้นี่นะก็จะเป็น คลิปตัวอย่างเอ้ย เป็นคลิปของทางช่อง Jameindy นะผมนะนี่นะโอเคเลื่อนลงมาข้างล่างครับผมนะก็จะเจอรูปไอคอนเกมนะผมนะแล้วก็จะมี ดาวน์โหลดนะครับผมนะแล้วเราก็มากดตรงที่ตรง Android APK นะผมนะก็คือตรงนี้ครับผมนะนี่นะปึ๊บ มันก็ จะขึ้นมาให้ดาวน์โหลดนะผมนะ765 เมกนะครับผมนะแต่ว่าผมดาวน์โหลดไปแล้วนะครับนะ เมื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์เกมเสร็จแล้วนะครับผมนะ เราก็ต้องดาวน์โหลดแอปตัวนี้ด้วยนะผมนะก็คือแอป APK Combo Install นะผมนะก็คือแอปที่เราใช้ในการติดตั้งเกมนะผมนะ แล้วก็กดมาที่ APK Combo Install เลยนะผมนะกดตรงนี้ครับนะ แล้วเราก็เลื่อนลงมาแล้วผมนะเลื่อนลงมาครับนะนี่นะเราก็กดตรงนี้เลยครับนะนี่นะ ที่มันจะมีเขียนว่า APK Combo Install แล้วผมนะ นี่นะ มันก็จะดาวน์โหลดแบบนี้นะผมนะ โอเคนะ นี่ครับผมนะมันก็จะดาวน์โหลดให้นะผมโอเคแต่ว่า ผมดาวน์โหลดมาแล้วครับผมนะ เป็นไฟล์ APK นะผมนะเมื่อดาวน์โหลดแอปตัวนี้มาแล้วนะผมนะให้ทำการติดตั้งแอปตัวนี้เลยนะผมนะเพราะว่ามันเป็นแอปที่ใช้ในการติดตั้งเกมนะผมนะ โอเคผมนะเมื่อทำการติดตั้งตัว APK Combo เรียบร้อยแล้วครับนะก็จะได้มาเป็นตัวนี้นะผมนะนี่นะเป็นรูป Android นะผมนะเป็นรูป Android แบบนี้ครับผม โอเคแล้วก็ทำการกดเข้าไปเลยนะผมนะปึ๊บนะนี่นะมันก็จะมี เขียนข้างล่างว่าตัวเขียวๆครับผมนะปุ่มเขียวๆนะคำว่า install แล้วผมนะแล้วก็ทำการ กดไปที่ตรงคำว่า install แล้วผมนะแล้วเราก็ มาหาไฟล์เกมที่เราดาวน์โหลดนะผมนะไฟล์เกมนะผมนะเป็นไฟล์ zip นะผมนะเราไม่ต้องทำการแตกไฟล์ใดๆนะผมนะให้มันเป็นไฟล์ zip แบบนี้ไปเลยครับ เราไม่ต้องไปแตกไฟล์มันนะเมื่อเราทำการเข้าแอปAPK Combo ไปแล้วครับนะเราก็มาหาไฟล์เกมนะผมที่เราดาวน์โหลดมาครับนี่นะไฟล์เกม อันนี้ผมเนี่ยที่ดาวน์โหลดมาครับ Alpha 8 by Jameindy นะผมนะสกุล zip นะผมนะแล้วก็ทำการ เลือกเลยนะผมนะเลือกมาเลยครับนะแล้วก็ กดโอเคนะผมนะนี่นะมันก็จะ ขึ้นเป็นแบบนี้นะผมนะ แล้วมันก็จะขึ้นมาว่าให้เราทำการติดตั้งนะผมนะแค่นี้เองครับผมนะก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนะก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลยครับผมนะโอเคครับผมแต่ว่าผมได้ทำการติดตั้งไปแล้วครับผมนะ โอเคครับผมเมื่อทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับนะก็จะได้ตัวเกมออกมาเป็นแบบนี้นะผมนะก็ ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับนะก็ กดเข้าไปเล่นตามปกติได้เลยครับนะนี่นะ นี่ครับผมนะมันเข้าได้นะครับผมนะเข้าได้จริงนะ โอเคผมนะก็จะประมาณนี้นะครับนะสำหรับการดาวน์โหลดตัวเกมแล้วก็วิธีการติดตั้งตัวเกมนะผมนะ สรุปนะผมนะเราก็แค่ทำการ ดาวน์โหลดตัวเกมมานะครับผมนะแล้วก็ดาวน์โหลด APK Combo Install มานะผมนะมีแค่2อย่างนี้ครับนะเมื่อเราทำการดาวน์โหลดตัวเกมมาแล้วผมนะตัวเกมเป็นไฟล์ zip นะครับนะเราไม่ต้องทำการแตกไฟล์ใดๆนะผมนะแล้วก็โหลดมาไว้เฉยๆนะผมนะแล้วเราก็ทำการติดตั้งตัว APK นะผมนะ ซึ่งเป็นแอปที่สำหรับไว้ติดตั้งตัวเกมนะผมนะเมื่อเราทำการติดตั้งตัว APK เรียบร้อยแล้วครับนะเราก็เข้าไปในแอป APK นะผมนะแล้วเราไปหาไฟล์ตัวเกมที่เราดาวน์โหลดมานะผมนะแล้วก็ทำการติดตั้งเลยนะผมนะง่ายๆครับนะแค่นี้ก็เล่นได้แล้วครับผมนะ โอเคผมนะสำหรับคลิปนี้ครับนะผมก็ต้องขอตัวจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับนะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยครับซึ่งคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ